หมูเกียกต้มละหมูเกียกต้ม หมูเกียกต้มได้อมื้อนี้ <laughs> ลาบหมู หมูเกียกต้มค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี กลับมาพ้อก็ Dee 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 สุขภาพดีอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ด ลาบหมูค่ะ ลาบหมูสมุนไพรเนาะค่ะ แล้วหนูดีสิพามาเอา หนังมันออกจากเนื้อค่ะ ตอนนี้อันนี้ซื้อมาเนาะค่ะเนาะหนังมันออกจากเนื้อ ก็เป็นอันว่าเอาออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาหนังมันออกจากเนื้อค่ะ ก็สิได้เนื้อแบบนี้แหละค่ะ ได้เนื้อแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วหนังมันนี่หนูดีก็จะไปต้มค่ะ เอาไปลวกน้ำ อันนี้ก็หนังหมูค่ะ หนังหมูหนูดีเอามาต้มค่ะ อันนี้เนื้อหมูสิหั่นแล้วเนาะค่ะ นี่หนูดีสิเอาไปลวกน้ำอีกเทื่อนึงค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ลวกน้ำแล้วค่ะ ก็สิยินน้ำออกค่ะ ค่ะ มื้อนี้สิลาบหมู อันนี้ก็หมูที่ลวกแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บักนาวค่ะ ขิง พริก หอม แล้วก็หอมสด ตามมาด้วยหอมเปรย์ค่ะมื้อนี้ แล้วก็ตามมาด้วยหนังค่ะ หนังหมูที่หนูดีลวกไปแล้วบางหันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีเครื่องปรุงค่ะ น้ำปลา ปลาร้า ตามมาด้วยพริกผงค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยข้าวคั่วเด้อค่ะเด้อ อันนี้ข้าวคั่วค่ะ ตำใหม่ๆ หอม มาค่ะ มาเบิ่งกัน ดูดีใส่หมูลงไปค่ะ ใส่พริกผงพร้อม ตามไปด้วยหนังหมูค่ะ ตามไปด้วยต้นหอมเครื่องปรุงเนาะค่ะ ตามไปด้วยข้าวคั่วค่ะ ใส่ข้าวขั่วค่ะ ใส่บักนาว ลงไป ตามไปด้วยน้ำปลาอีกน้อยนึงค่ะ ซิม อืม ลาบหมูสมุนไพรเด้อค่ะมื้อนี้ เออได้รสชาติละ หอมหอมข้าวคั่วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบหมู สมุนไพรเนาะค่ะเนาะ ผักค่ะ ตามไปด้วยแตง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เรียบร้อยอาหารมื้อนี้ ลาบหมูค่ะ ลาบหมูสมุนไพรเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อข้าวแลงค่ะ สุดท้ายก็ จังใดก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ถ้าฮักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งให้หนูดีนำแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจค่ะ